ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องหนังตะลุงหญิงแอนนะคะ วันนี้แอนมาเที่ยวเขาเมนนะคะ และระหว่างทางแอนก็แวะตลาดสดมะนาวว่านนั่นเองนะคะ ซึ่งตลาดสดมะนาวว่านนะคะ อยู่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ และวันนี้นะคะแอนก็พบกับธรรมชาติข้างทางซึ่งสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ และตลาดสดมะนาวว่านวันนี้นะคะแอนจะพาพี่น้องมาพบกับ พ่อค้าแม่ค้าแต่ละร้านเขาขายอะไรกันมั่งนะคะยังไงฝากกดกระดิ่งกด subscribe ติดตามในช่อง YouTube หนังตะลุงหญิงแอนให้ด้วยนะคะ
ใกล้ป่าช้อนป่าดุกป่าหม้อ
ค่ะชื่อปลาได้คะ
ซื้อ ปลาดาวเนย
ปลาสาวนุยนะคะค่ายป่าชอนป่าลูกป่าหม้อ
ค่ะ
ค่ายรัดในมั่งอ่ะปลา
ลาด
จ่าชายได้
หนาว่าลาดหลงปีลาดในกรมเก้าเก้า
อ๋อนะคะ ก็ยังไงก็มาอุดหนุนปลา
อ่า ปลาดาวเนย
ปลาปลาสาวนุยได้นะคะที่ร้านมะนาวว่านตุกตุก
จ้าลาดน้ำมะนาวว่าน
ตุกตุกๆวันอาทิตย์นะคะ
ก้าทุกวันอาทิตย์ก้า
ขายดีไหมปลา
ก้าดีก้า
ขายดีนะคะ วันนี้แกเม็ดแล้วแคบๆนะคะ
ก้า เนี่ย
อืมโอเคขอบคุณมากค่ะสั้นๆ
ก้าก้าขอบคุณก้า
ค่ะ